สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับหนังนะครับ แล้วทำไม แล้วทำไมฟันไม่แปรงครับ
ครับก็พอดีใช้ยาสีฟันอันดับสองไม่ได้ใช้คอเกตอันดับหนึ่งครับ
อันดับสองแล้วตัวที่ใช้ถ่านไปกี่ถุงกี่กี่ปักเลย
พอดีใช้ครีมกันแดดครับ
ครีมกันแดดหรือว่าครีมทาวะเนี่ย
อันนี้ใช้ยี่ห้อรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมาก
เออเหรอ หรือว่านึกว่ามาร์กเนี่ยเอามาร์กเนี่ยมาติดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
โอเคครับเสียเวลามานานแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมทุกคนที่ดูด้วยนะครับอืมแต่เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวได้เล่นมุกกันต่อเนี่ยยาวเลยนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่เอ
ยาวจริง
ครับ
ยาวจริงป่ะครับยาวจริงป่ะครับ
ยาวยาวใหญ่ใส่ไม่อั้นเลยครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้หญิงอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับเก่งห้ามนั่งนะครับ
ครับ อ่าครับก็ วันนี้เราจะมาเปิดเอ่อเปิดรายการแล้วก็แนะนำตัวด้วยกันนะครับนะครับ
ครับผม
รายการ นะครับรายการชื่อว่าอะไรนะครับคุณชาปิโป้ครับ
ในการชื่อว่า แบบ
VayVall นะครับก็เป็นรายการ
ไหวว่า
<laughs> ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาชื่อว่าอะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพออิง
พอหญิง
ครับ
เฮ้ยว่าชื่อพออิง
พอหญิง
ปอยยิง
ไม่ใช่ชื่อพอยิงเลย
อ๋อครับ
กับตัวเอง
<laughs>
นึกว่าพอหญิง
ก็ เอ่อครั้งที่แล้วที่เป็น trailer นี่ผมลืมใส่พอยอิงเข้าไปก็ต้องขออภัยอย่างพระสูงด้วยนะครับแหม่
อะไรนะ
ทำไมคุณไม่พยักหัวเลยครับ <laughs> พยักหัว
นั่งสมาธิ
ไอ้ยคุณคุณหน้านิ่งมากคุณไม่ได้พยักหัวเลยเป็นสิ่งที่
พยักหัว
โอเคครับก็ส่วนพอยอิงนี่อ๋อขอแนะนำตัวหน่อยครับเอ่อ เล่าให้ฟังหน่อยครับชื่ออะไรอะไรยังไงบ้างครับ
ชื่อพลอยอิงแค่นี้ได้ไหมไม่นึกไม่ออก
ครับ ครับ
ชื่อพลอยชื่อชื่อพลอยอิงแต่ตัวไม่อยู่
ตัวไม่อยู่ครับตัวยังไม่พร้อมนะครับก็
แต่ตัว
ก็งี้แหละเอ้
ตัวยังไม่พร้อมเลย
ครับเขาก็
ยคลิปที่เราก็โดนลืม
ใช่ครับฉายาเขาชื่อพลอยพลอยยิง
อ้าว พลอยยิง
พลอยอิงอี
โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะพี่เอนะโอเคก็
พลอยยิง นึกว่าพลอยติ่ง
<laughs> ยัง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 ไม่จบ
มาเข้าเรื่องดีกว่า
โอเคครับก็ผมก็ที่รายการนี้เราสร้างขึ้นมานะครับไม่ได้ว่าจะหวังผลกำไรหรือว่ากำมือนะครับ ครับ ครับ
จะกำกำมือจากไหนวะ
ครับ ก็รายการนี้นะครับที่สร้างขึ้นมาก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้รับความสุขความทุกข์นะครับนะครับ ใช่ไหมครับ
แต่ดิบ พี่ว่าดิบมันก็อร่อยนะ
ครับ ผมว่าเอ่อ ผมว่าสุขอร่อยกว่า
โอเคโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอเค โอเคครับอืมก็ <clears throat> รายการนี้ก็จะสร้างอะฮะ
ไม่ต้องสง ไม่ต้องสงสัยว่าอีกคนหนึ่งไปไหนคือเขาไปธุระนะครับเขายังไม่มานะครับ
ครับเขาเข้าไป
มิสเตอร์บีซิกหรือว่าลุงบิ๊กของเราเองนะครับ
ครับหรือฉายาเขานี่โด่งดังไปทั่วประเทศเลยครับ
ครับแต่ก็จัดไหมเว้ย
<laughs> เดี๋ยวได้โดนยิงเหมือนคราวนั้นอีก
ไปเขาหัวสลบ
โดนยิงอะไรผมโดนฟาดไม่ใช่ครับ
ครับผมผม <laughs> โดนฟาด
อะไรของคุณ
โอเคก็รายการนี้จะเป็นรายการที่จะให้ทุกคนนะครับที่เป็นนัก caster นะครับได้รับความรู้ความเฮฮาความสนุกสนานร่าเริงอีกมากมายเลยนะครับแล้ว
อะไรเล่าไปสิครับ ผมแค่มองดูวิวทำไมวิวเขาทั้งสวยขนาดนี้เนี่ย
ดูสายตาเขาสายตาเขานี่แบบคมเหลี่ยมมากครับแบบว่าดึง
ลุงหนวด
ดึงหนวดขาวครับ
ลุงหนวดขาพิการไปด้านหนึ่ง
โอเค ก็
ลุงหนวดด้วยขาเหล็กเอาใครไปเล่น
ครับลองเอ่อคุณช่วยอธิบายให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้แบบสักเล็กน้อยครับอืม เชิญครับเชิญ
สเปคเหรอ
เชิญครับเชิญ
ก็หุ่นดีเพียวพราวแล้วก็
ครับ
ขาวๆหุ่นแบบ
ไม่ใช่เรื่องนั้น มัน เรื่องเรื่องรายการผมพูดเรื่องอะไรกับผู้เออสเปคเนี่ย
เอา อ๋อ เอา แล้วไม่รู้เลยพี่จะไปรู้เหรอยังบอกเรื่องรายการ
ครับผมหมายถึงเรื่องส อ่ะ
โอเคเรื่องรายการเลยครับเรื่องอะไรครับเรื่องเรื่องหนังเหรอ
โอเคครับ ก็รายการนี้นะครับจะมีแบ่งเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกก็คือการสวัสดีอย่างนี้แหละครับช่วงที่สองก็จะเป็นการ การแสดงโชว์หนังละครใน Garrymod ที่เราจะสร้างให้คุณผู้ชมดูนะครับอืมพูดติดอ่างไม่ได้เดี๋ยวแป๊กขึ้นมาชิบหายเลยนะครับ ตัวละครมีใครบ้างครับสี่คนนี้มีใครบ้างครับบอกหน่อยครับพี่เอ
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฮะอะไรนะ
ผมพูดมาตั้งนานฟังมันดิ
ก็ ก็จะมี ผมช็อตพีพอลนะครับแบบ
ครับ
VayVall
ครับต่อไปก็ใครครับ
แล้วก็จะมีเดมอนเคส
นะครับ
แล้วก็จะมีคุณบีซิกแล้วก็พอยิงนะครับ
ครับ
หอย
เป็นสิ่ง
เอา
เองหอย
พอ
โอ้
ของ
ยิงเหรอ
ย
อ่าไม่เรียกพอยิงก็ได้เอาไม่ใช่
โอเค เอา อะไรพี่เอเนี่ย
ไม่อ่าไม่เรียกไม่เรียกพอยิงก็ได้แต่เรียกพอติ่ง
ก็ โอเคครับต่อมาต่อเลยนะครับต่อไปรายการเราจะ
โอ้โห
เอา
มีพิธีกร
มาแบบมาแบบพึ่งไม่ได้ครับ
ฮะ เอาเอาเอาต่อดีกว่าครับ
พึ่งเรา พึ่งพึ่งยัง อ่าอ่าต่อก็ต่อ
แหม ครับ
หรือว่าตัวหยิบกล่องนมไปฟาดหัวพี่เอ
ครับเอาดัชเมลนะครับ
ใช่ครับโฟ
อ้าวกำลังกินอยู่เลยเนี่ยดัตมิว
โฟโฟมดเนี่ยโฟมดนี่อร่อยนะโ
แล้วนั่งุ่นเนี่ย
ครับ
ฟมดแบบรสจืดเนี่ยกินประจำเลยตอนเด็ก
นี่นี่เพิ่งจะกินเสร็จเมื่อกี้เองดัตมิว
อ๋อครับ
สรุป
แล้วองุ่นพูดพอดีเลย
สรุปว่าจะจะมาพูดถึงรายการกันไหม
อ๋อ โอเคครับแล้วทำไมตัวละครผมแม่งใส่หัวใส่ข้อใส่ขวาดิ
ผมอยากจะรู้เลยผมผมคล่องผมคล่องกับตัวละครคุณเนี่ยว่าทำทำไมเอามาร์กไปกี่แพ็คกี่อะไรเนี่ยว่าแปะอ่ะ ดูฟันดิ
ดูปั้นดิแล้วดูทรงทรง
แม่งเขามีแต่ตัวดำ
ดูกระดูกดิ
เขามีแต่ตัวดำฟันขาว
พอดีครับซิกแพคมันมีเยอะต้องเข้าใจครับแหมเป็นสิ่งที่ดี
ฟันเหลือง โรคโปลิโอแดก
โอเคครับ ต่อไปเลยนะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงแนะนำตัวนะครับ ช่วงสองจะเป็นช่วง เอ่อ ตัวละครนะครับ แสดงหนังช่วงที่สามจะเป็นการให้ความรู้เป็นวิดีโอนะครับ
ครับผม
เช่นการสอนคลิปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
สุดปากเลย
ครับ
เอาปากปากเองหลุดอ่ะทำไมไม่ต่อนะ
ต่อก็เจ็บอยู่ครับ
เออใช่โทษครับ
ครับ
แปลกทั้งคู่
<laughs> โอเค คลิปสุดช่วงสุดท้ายจะเป็นช่วงการเอ่อส่งท้ายคลิปก็คือเป็นคลิปประโยชน์หนูๆให้คนอื่นได้เข้าใจ อย่างเช่นคลิปสอน Photoshop อะไรแบบนี้นะครับ สอนทำ intro นะครับ อืม
ใช่ครับโดยเฉพาะคุณเดมอนคิดนี่เขาเทพเลยครับเรื่อง Photoshop เนี่ย
เออสลับมากกว่าครับนี่ครับเอ่อ
เรื่องโชว์ Photoshop เขาเขาเทพนะครับ
โอ้ยอย่าพูดเลยครับแหมผมเขินนะครับ
ผมนี่ต้องยอมเป็นลูกศิษย์เลยครับเนี่ย
เป็นไงครับ ผมนี่ระดับไหนแล้วครับ professional เลยนะครับ
ใช่ครับ ดูเอาไว้นะครับใครอยากทำภาพหรือว่า
ครับ
Professional
ใครอยากทำภาพหรือว่าทำอะไรคุณเดมอนเดมอนคีเขารับทำฟรีนะครับอย่าลืมติดต่อทาง
เออ
อย่าลืมเลยนะครับ
เดมอนคีนะครับ
ส่วน intro นี่สุดยอดจริงพี่เอเรานี่โคตรเทพเลยครับ
ใช่ อ้าวอีโทกูไม่ได้ทำไม่ใช่
พลาดไม่ได้ครับ
ก็ ติดต่ออะไรโวยวายเรื่องอะไรหรือว่าจะมาทำอะไรก็ไปติดต่อในวันคิดเอาแล้วกัน
ผมว่า คลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรปไป
ครับ รายการนี้นี่ไม่ได้ไร้สาระนะครับ ถ้าดูดีๆวันนี้นั่งคุยมาเพลินมากเลย
เซเว่นก็มีขายนะครับ
ฮะ
เซเว่นก็มีขายนะเยอะแยะเลย
อะไรครับ
ฮะ
แบบ เซเว่นน่ะก็มีขายครับ
ขายอะไร
แบบอยู่ในท้องทะเลอ่ะแล้วเถ้าแก่น้อยอย่างเงี้ยเขามีขายเหมือนกันนะครับ
อืม
<laughs> นั่นมันสาหร่าย
<laughs> เล่นอยู่คนเดียว
<laughs>
โอเคก็เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมาแค่แนะนำตัวแล้วก็สวัสดีเฉยๆนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าเราจะทำเป็นคลิปหนังด้วยแล้วก็คลิปประโยชน์ด้วยนะวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมอะไรครับ ชมเราจะข้ามหนังไปก่อนใช่ปะเพราะยังยังไม่ได้ทำเลยใช่ปะครับ นี่ไงครับ
ต้องทำเดี๋ยวครับ
ทำแล้วครับ จะไหวแล้วครับ
ทำเดี๋ยว
ครับ ผมนี่เพิ่งกลับมาจากเข้าค่ายเหนื่อยมากเลยโอเค
ต้องทำ เข้าค่ายเลยครับแล้วใครมาติ๊กติ๊กเลย
เข้าค่ายครับ เข้าค่ายลูกแมวครับ
เดี๋ยวดูให้
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรา
เข้าค่ายลูกลูกแรกลูกแรกไม่ได้ครับ
ฮะ
ลูกแรกไม่ได้ครับ สิงโตสิงโตนี่เก่งกว่านะครับ
อืม เวลามุกแป๊กโลเคไป
โอเคก็เสียเวลากับพวกผมไปนานมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปได้เลยกันนะครับ ละครหนังนะครับ โอเค
โอเคไปดูช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับไปชมช่วงต่อไปเลยครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พลอยสวัสดี
เอาอันนี้กัน
เอายิงพลอยยิงสมชื่อเลย
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
เอายิงสมชื่อจริง โอเคไปดูช่วงต่อไปกันดีกว่าครับผม
บ๊ายบายจ้าทุกคนแหม
ครับ
อี
สองสาม เฮ้ย
เฮ้ยผมกดผมลืมกด
เออ
ultimate พี่เอาไว้ไว้ทางวันทางวัน
เอา
โอ้
ยัง
เออ
เอาเอาเอามาบุกกล้องอ่ะ
มา
เดี๋ยวผม
โดนเหรอโทษโทษ เอายังหนึ่ง <laughs> จะมองหน้าครับพี่ทำไม
เอา
โอเคโอเคพี่ขยับถอยหลังหน่อยขยับถอยหลังหน่อยโอเค
เอาพี่ให้สัญญาณสิ
หนึ่งมายัง
หนึ่ง
ไอ้บิ๊กออกจากมุมกล้องนึง
อย่าลืมคิดบทนะ
หนึ่งบิ๊กบิ๊กมาทางเนี้ยบิ๊กทางเนี้ยบิ๊กบิ๊กมาทางเนี้ยมันพี่ว่าเห็นแน่นอน ทางเนี้ยตรงนี้เราเลย มา
อ่า
ไอ้มอนมาทางนี้ดิ
ทางไหนอ่ะ
เออ ลงมาอีกนิดนึงถอยหลังมานิดนึง
อะไรมันจะมาขัดทาง
นั่นแหละตรงนั้นแหละมาหนึ่งสองสาม เฮ้ยไหนพวกแกลองเข้าไปก่อนสิ
อ่ะเอาแล้วทำไมแล้วทำไมถ้าเออไม่
ครับ บีสอง
แล้วทำไมถ้าไม่เข้าไปก่อนนะ
ข้า
เออทำไมท่านไม่เข้ามาก่อนนะครับ
ข้าเป็นคนกลัวโลกความมืด คนกลัวโลกความมืดเลยนะ
ท่านขี้โกงไปเลยครับ
ข้าเป็นหัวหน้า ข้าเป็นหัวหน้าข้าต้องสั่งพวกแกได้ข้าเป็นแล้วก็แกเป็นสมาชิก ไปก่อน
ครับ
โอเคถ้างั้นบีบีสามตามเข้ามา
ไป
ได้เลย
ไปบีสามไปข้าเป็นบีหนึ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหพี่ เดี๋ยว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 ใครอยู่ในห้องออกมา
บีสาม
เดี๋ยว บีสามบีสามในห้องไปช่วยบีสาม
อยู่
ปีศาจครับท่าน
ก่อน บีสาม บีสามติดเถอะ ครับแต่ปีศาจ ปีศาจอยู่ไหนผมพูด
เอาเอา
ผิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านมีคนรับบาดเจ็บครับท่าน
ไหนไหน
นี่ครับท่านศพนี่ครับ
หืม
เสียเสียชีเสียชีวิตยังครับเนี่ยอุ้ยยังไม่เสียชีวิตด้วย
ฮะ เออ
โอ้โหเมื่อกี้มีคนเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับท่าน
แล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
เราต้องหายา
เดี๋ยวครับท่านใครใครเสียชีวิตเลยครับท่าน
ยารักษา เราต้องทำแบบนี้ครับท่าน มีวิธีเดียวที่รักษาได้ครับท่าน
มันยังไม่เสร็จ เขาพูดเขาพูดเขาพูดได้อยู่เฮ้ยเขาพูดได้เขายังพูดได้เขายังไม่เสียชีวิต
เอาเหรอครับท่าน อุ้ย
ดูดิ
ใครเสียชีวิตเลยครับท่าน
ผมมีวิธีรักษาครับท่าน
ดอซีดหน้าขาวเลยทีเดียว
ผมมีวิธีรักษาครับท่าน
มีทา
ไอ
ทาทาครีมรุ่นไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเราจะเราจะหายามาบำรุงเขายังไงเนี่ยตอนเนี้ย
เออเราต้องไปหาซื้อที่พาราเซตามอล
เดี๋ยวเดี๋ยวพาราพาราไปกินแก้ปวดหัวไม่ใช่เหรอ
อ้าวครับท่านผมไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อย ทันสมัยกับเขาครับ
อย่างนี้ต้องเจอตีแม่งหนึ่งทีมันถึงจะหายที่กินตรงเนี้ยโอเคเราจะ ปล่อยเขา ปล่อยเขานอนอย่างนี้ไปแล้วก็จะไปฆ่าซอมบี้
ครับท่านเดี๋ยวผมจะไปหายามารักษาเขาครับท่านไปครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าท่านจะไม่มาอีกเหรอครับท่าน ท่าน
แล้วเจ้าอยู่ไหน
ผมอยู่ที่หน้าปากซอยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่มันมีหน้าปากซอยอย่างนั้นเหรอนะ
เอ้า ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยทันสมัยครับท่าน
จะคอยทันสมัยแล้วเจ้าลอยได้ยังไง
<laughs> จอดจริงจริงจริง ท่านเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ท่านอยู่ไหนครับเนี่ย
ข้าเป็นคนต้องฝ่ายถามเจ้ามากกว่าว่าเจ้าอยู่ไหน
ผมกำลังจะ
กูหาแทบตายแล้วเนี่ย
ผมจะไปพิสูจน์ว่าในนั้นมีอะไรครับท่านผมผมขอเข้าไปดูครับ
ใช่ เดี๋ยวรอข้าด้วย
ผมไปนะครับ
ข้าข้าสายเจ้าหยุดรอข้าด้วย
ท่านช่วยด้วยไฟอะอะอะ
ไอ้ ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวอ้าวแมลงวัน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
แมลงวันครับท่าน
อ้าวโอ้
ท่าน พี่เคยได้ยินไหมครับคนไทยบินได้
ไหนแต่บินได้จริงเปล่าใครยิงคุณ
ถ้าผมไม่มีปีกผมก็บินได้ครับท่าน
ไหนบินให้ดูสิ
<laughs>
เอาไม่ตายด้วย
เห็นไหมครับท่านไม่ตายด้วยครับท่านโอ้
โอ้โห
ผมบอกแล้วครับ ระดับไหนครับแล้วดูผมนะ
ไทยบินได้จริงด้วยแม่งเอ้ย
ผมก็ไม่ตายเหมือนกันครับดูผมเป็นตัวอย่างครับท่าน
ไหน
เห็นไหมครับไม่ตายครับท่านโอ้โห
โอ้จริงเปล่า
จริงครับลองดูครับ
ไหนผมลองเดี๋ยวข้าลองกระโดดบ้าง
เอาเลยครับท่าน
จับไปเลย อ่า
อ้าวเป็นไงครับ
ตายจริงๆโอ้โห
นี่นะครับ คนไทยบินได้จริงๆครับโอ้โหท่านบีหนึ่ง
ได้จริงๆ
ไม่ได
อ่ะ
้
ชอง
เอาเลยครับก็รู้สึกไงบ้างครับหนังที่เราทำไปครับสนุกมันไปครับ
เป็นเพลิดเพลินมากเลยนะครับต้องบอกเลย
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ครับ
เพลิดเพลินทำไมมีรอยเลยด้วยเมื่อกี้
แต่ผมรู้สึกอร่อยนะ
อร่อยจริงๆเลย
นะ ถือยังไม่เห็นถืออะไรอร่อยได้ไง
เขาจะ
อ๋อเหรอครับ
อ๋ออร่อยอร่อยกับเนื้อซอมบี้ข้างหลังใช่ไหมครับโอ้โห
กินของจริงครับ
อ๋อใช่ฮะใช่ครับอืม
ครับ background นี่ background นี่สวยมากเลยครับ
ผมนี่อ้วกเลย
ใช่แต่ละคนนี่
ครับ
ไร้หมอนี่ยืนอะไรครับเนี่ย
แต่ละคนนี่ดูดีมากเลยครับแต่ละคน
มันมองข้างบนแต่ซอมบี้อยู่ข้างล่าง
ในในทั้งหมดนี้นี่ผมว่าผมหุ่นดีสุดแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยครับ
ใช่แต่ผม
ครับ
หุ่น
ยัง
ผิวนี่มึงดีมากเลยผิวมึงเนี่ย
ผมยังเคียงผมยังเคียงอยู่เลยครับว่าเอามาร์คเอามาร์คนี่ติดกี่แพ็ค
วันนี้ใช้โลชั่นนะครับ
โลชั่นทาทาผิวให้ดำ
โลชั่นยี่ห้อไหนอะเดี๋ยวจะไปซื้อมั่ง
แนะนำนะแนะนำแนะนำแม่สงสัยเอาถ่านมาทาน
ถุย
ผมนี่ซื้อโลชั่นอร่อยครับ
โอเคครับถ้าหนังเราไม่ดียังไงก็ติดตามอ่ะ
เออเออ
อ่ะอ่ะโทษครับผมปวดฉี่ฮะผมลุก
โอเคครับหนังเราไม่ดียังไงก็ติชมกันได้นะครับว่าเรา
อย่าอย่า
เราควรทำเป็นคลิปแรกนะครับมันเกิดการตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อย
ถ้าถ้าไม่อร่อยยังไงก็ขออภัยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อร่อยยังไงวะ
ครับเดี๋ยวนะครับมันอร่อย
คนละเรื่องแล้วมั้ง
ยังไงยังไงเนี่ยลุกลุกลุกมาต่อยเลยมาฮะฮะ
ครับ เอ้ยเราเราเราเอ้ยอยู่ในรายการ
อ่าอ่าอ่า
เอาเหรอ
เราอยู่ในรายการอยู่เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอ โอเค
ใจเย็น
เคลียร์ทีหลัง
ครับใจเย็นครับ
โอเค
ครับ
ไว้หลังไมค์ใช่ไหม
ถ้าหนังเราไม่เป็นสิริมงคลก็
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์ดีๆกันด้วยนะครับถึงจะทำดูแย่ก็เหอะครับ
ใช่ครับถ้ามันก็อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามันไม่อร่อยก็ขออภัย
ครับ ครับ
เดี๋ยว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 ไม่อร่อยเลยฮะจะเอาเหรอฮะ
ไว้ดัง
ครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวให้สองร้อยทุกคน
จะลุกเหรอฮะ เอาเหรอ
เอาไหมเอา
ครับ
เหรอ
เอา
ฮะ
เอาเอาเอา
เอาเหรอฮะ
เอาเอา
กี้คุณทำอะไรกันไงครับเนี่ยครับนี่มันออกรายการเลยนะครับเนี่ย
ก็ เจออารมณ์ชั่ววูบนิดหน่อยครับ
นี่นี่
คือผมไม่สนใจกับอร่อยอะไรคืออร่อยครับ
ก็ ก็อร่อยฮะ
อืม
อืม
หรือว่าอร่อยที่แบบเอาไว้ชก อย่างเงี้ย
นี่ผมอยากตดมากเลยครับ
ครับ
รีบจบรายการครับ
<laughs> นั่งแพมมาโคตรนานเลย
จดคลิปอันเลยเหรอ็
โอเคก จบแล้วนะสำหรับช่วงช่วงไหนครับ ครับ
ช่วงรายการ
นะ ช่วงอร่อย
บายบอล
อร่อยอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีลุมเดี๋ยวมีลุม
เอ้ยอร่อยหนังสั้นไงอร่อยหนังสั้นเกลลี่มอส
อ๋อ
อ๋อโอเคก็จบแล้ว
เขาดูนะครับเขาไม่ได้กินครับ
ในช่วงสตรอเบอรี่นะครับ
อ่ะ
<laughs>
สตอรี่โหมด
โอ้โอเคก็จบแล้วนะสำหรับหนังนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นอะไรครับ
ครับ
คุณ
ช่วง
ต่อไป
ชาปิโป
ต่อไปเป็นช่วงอร่อยครับ
ก็ เป็นแบบ บายบอล
ถ้าพี่จะพูดยากขนาดนั้นใส่กัน
ทำไมวะฮะจะเอาเหรอเอาเหรอ
อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
โอเคโอเค มาต่อต่อ
ครับครับครับ อ่ะ
ไง
จริงจริงจริงเรื่องจากไหนครับ
อ้าว
แล้วจะพูดอะไรกันเหรอ
มาจากไหนเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเอาเอาพี่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยครับไม่ต้องเสียเวลากับพวกพวกพี่เขาเลยครับนะครับผม
โอเคช่วงต่อไปจะเป็นอะไรคอยดูกันนะครับ
ช่วงต่อไปคือช่วงอร่อยครับ
<laughs> โอเคเจอ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
กัน
ยังไม่จบใช่ไหมฮะ
<laughs>
test เสียง test เสียงเอาเลยครับต้องสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ Photoshop ซี เอส หก เหมือนเดิมนะครับผมจะมาสอนขั้น โอ้จะมาสอนการตัดขั้นที่สองนะครับโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอาใหม่ก็จะมาสอนการตัดขั้นที่สองกับการใส่เอฟเฟกต์ของภาพเนี่ยครับคือใส่ light หรือว่าจะใส่แสงใส่เอฟเฟกต์ของภาพเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับโอเคตอนนี้เราก็เปิดภาพเลยก็ได้นะครับโอเคตอนตอนนี้ผมเตรียมไฟแล้วหรือว่าท่านผู้ชมจะหาไฟอันนี้ก็ได้นะครับเปิดมาทีเดียวแล้วกันจะเลือก the light เดี๋ยวขอหาไดแป๊บหนึ่งเกิดอาการจำไม่ได้นะครับ จะเอารูปอะไรดี รูปนี้กัน Devil May Cry ตัดมาแล้วเรียบร้อยสร้างกระดาษเลยครับ สร้างกระดาษของรูปนี้นะครับ ภาพนี่คือภาพที่เป็นภาพเต็มๆของกระดาษนะครับ ว่าจะปรับอะไรก็ได้ตามใจชอบผมปรับอย่างนี้ไปแล้วนะครับร้อยไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็นพื้นพื้นที่ พี เอ็น จี อย่างนี้นะครับ คือให้ปรับไปตรงนี้นะครับ transparent นะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ transparent คือพื้นที่ พี เอ็น จี นะครับ background คือพื้น background ที่เป็นสีสีขาวนะครับ โอเค linear คือเหมือนพื้นที่คล้ายๆ พี เอ็น จี นะครับ แต่มันก็ก็ไม่เหมือนมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมก็กด cancel ไปนะครับ นี่นะ เห็นจะเป็นพื้นที่ พี เอ็น จี ใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมารูปของ Devil May Cry แล้วก็เข้าไปที่ แล้วเข้าไปที่ Magic Lasso Tool นะครับ นี่นะครับ คืออันนี้คือจะเสมือนแม่เหล็กนะ เสมือนแม่เหล็กเกิดแรงดึงดูดของภาพการตัดต่อนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าอย่าให้ลากยาวจนลืมตัดนะครับ ลืมกดไปทีนึง เราต้องกดไปด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยเชื่อมต่อภาพเท่าไหร่ อ่า ตัดไปเรื่อยๆดูพอตัดเสร็จแล้วก็ลากไปถึงจุดของที่เราตัดนะครับ แล้วกดนี่นะครับ delete เป็นภาพ background นะครับ หรือว่าจะเป็นภาพ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ เอา background ดีกว่า ปุ๊บ เห็นไหมครับ ภาพจะเป็นสีขาวเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ก็ซูมเข้าไปข้างใน แล้วก็ลบที่หลังได้นะครับ เอาของ Original Tool ลบก็ได้ ง่ายนะครับ ดู นี่ครับ ง่ายนะ ปุ๊บ เรียบร้อย นี่นะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็เอา ถ้าไม่ตรงก็เอา eraser นะครับ เนี่ยปรับขนาดของภาพปุ๊บเรียบร้อย นี่ถ้ามันตรงแล้วรอยหยักหรือว่ารอยรอยสี่เหลี่ยมก็จะหายไปนะจ๊ะ อีอี <laughs> ไม่ใช่เลย <laughs> โอเค ผมก็จะตัด ตัดให้มันเร็วกว่านี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ การตัดภาพเรียบร้อย ถ้าคือถ้าไม่อยากตัดในนี้ แค่ไม่อยากลากในนี้ใช่ไหมครับ กดลบไป ไป ลบไป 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 ลบไปให้หมด โอเค พอเสร็จเรียบร้อย กด Ctrl R กด Ctrl A นะครับ คือ คน คนเรียกติดเลยครับ Ctrl R นี่เรียกง่ายๆคือมันจะตัดมันมันจะควบคุมในภาพของทั้งหมดนะครับ แล้วกด Ctrl C Copy ภาพก็มาวางนี้นะครับ เรียบร้อย เป็นภาพหล่อๆนี่ครับ background ค่อยว่ากันอีกที <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เข้าไปที่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ ปุ๊บ กดทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ปุ๊บ ทีหนึ่ง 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 อย่าลืม อย่าลืมนะครับ คือลากไปแล้ว อย่าลากไกลล่ะ เราต้องกดด้วย ไม่งั้นมันจะมันจะทำให้เส้นเส้นหายได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ หายไปแล้ว ตัดไปเรื่อยๆครับ ชิวๆฟังเพลงไปตัดไปนะครับสำหรับคนที่จะตัดแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้เอาไปทำภาพหน้าปกหรือว่าเป็นไปทุยเอาไปทำภาพ ภาพ โอ้ เอาไปทำภาพเกมนะครับลิ้นพันแม่งพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ขอโทษเย้ตัดถึงหูแล้ว นี่ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กด กดไป กดไป กดแม่งทั้งวัน กดอยู่บนเตียง ทุยไม่ใช่ครับ คนละอันแล้ว โอเค ตัดเรียบร้อย delete อันนี้เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค ตัดไปก่อนนะครับ ไป ตัดไป ลอย ลอย ตัดไปให้หมด ตัดให้หมด ตัดให้หมด อย่าให้เหลือ <laughs> เดี๋ยวมันเหลือ อย่าให้มันเหลือ ตัดให้หมด ตัดให้มันหมดนะครับ นี่คันนี้ก็เรียบร้อย เห็นไหมครับ จะเนียนกว่านะครับ แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของคนนะครับโอเคถ้าผมกวนตีนหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะจะปรับปรุงก็ได้โอเคเริ่มมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับยังลบลบไปเลยนะครับลบไปเลยลบไปลอยนะครับโอ้ยวันนี้ก็เป็นหอกหักเลย <laughs> โอเคตัดไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมกวนตีนอะไรก็ขออภัยอยู่ดีก็คลืนโอเคมาลากไปตัดเหมือนเดิมนะตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆตามสายลมครับทุยไม่ใช่ตัด Photoshop ไม่มีไม่มีลมเลยแม่งมีแต่แอร์หนาวก็หนาวโอเคตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆนะครับอร่อยเลยอย่างเงี้ยเอามาย่างกินนะทุยไม่ใช่นะมันปลาซิวเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆเรียบร้อยปุ๊บนี่ เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคถ้ามันมีตรงไหนอีกก็เราก็ต้องเช็คดูนะครับบางทีภาพ speed art ล่าสุด <laughs> มันคอมเดี๋ยวค้างเดี๋ยวค้างครับก็ต้องขออภัยนะครับมันก็เลยตัดไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ถ้าอยากจะให้เขาส่งเข้าไปใกล้ๆครับส่งเข้าไปใกล้ๆนี่เลยตัดไปแล้วภาพก็จะเนียนขึ้นนะครับถ้าเห็นรอยหยักอย่างนี้ก็ก็ลบไปครับยังลบลบเนี่ยไป <coughs> โอ้ยลิ้นกระพันโทษครับ โอเคยังลบลบไปครับลบไปนิดเดียวมันไม่เสียหายหรอกครับเนี่ยครับถ้าเหลือเศษนิดหน่อยก็ลบไปเนี่ยลบไปลบไปเลยครับนี่ลบไปเลยครับเอาให้มันภาพมันเท่หรือว่าดูดีก็พอแล้วครับไม่ต้องไปตัดรายละเอียดเลยขนาดนั้นโอเคถ้าจะตัดรายละเอียดก็ได้นะครับไม่ได้ว่านี่นะครับโอเคลบไปลบไปไม่ต้องรายละเอียดขนาดนั้นก็ได้โอเคให้มันภาพให้มันดูออกก็พอแล้วนะครับลบไปลบไปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่พักนะครับไปลบไปลบไปลบเรียบร้อยกดซูมออกสิ ยังเหลือครับช่างมันนะครับ ก็ตามเทคนิคที่ผมบอกไปแล้วโอเคลบก็ลบก็ลบโอ้ลบก็ลบดิ <laughs> กูเป็นไรของกูเนี่ยก็ไปที่ Magic Eraser ทู นะครับลบแม่งให้หมดเลยนะครับนี่เป็นไงลบหมดแล้วนี่เท่านี้ก็การตัดขั้นขั้นที่สองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้พอยูนอทูก็สอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเทปหน้าถ้ามีโอกาสว่างผมจะมาสอนอันนี้นะครับแต่ถ้าคลิปหน้าจะมาก็จะมาสอนไขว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  selection ทู นะครับแล้วก็ Magic Magic Wand ทู นะครับโอเคมาพื้นฐานที่สองพอนี้เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคให้กดสร้าง layer มาอีกอันหนึ่งนะครับปุ๊บก็เอาสี background นะครับเอาสีอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวลองเอาสีน้ำเงินดูนะครับเงินนี้แจ่มแจ้งเลยวางไปปุ๊บนอฮ่อฮ่อเป็นไงนะครับถ้าคุณหรือว่าจะไม่ไม่แน่ใจว่ามันมันไอ้นั่นหรือเปล่ามันตัดเนี่ยหรือเปล่าก็ไม่แนะนำสร้าง layer นะครับสร้าง layer ตรงนี้นะครับ layer สำรองครับแล้วก็เอาสีเนี่ยเอาเนี่ยโอ้ย Paint Bucket Tool นะครับลงวางไปเลยครับนี่วางไม่ได้ครับผมปิดไว้อยู่เนี่ยครับวางไว้เลยก็มาตามลบลบลบไปนะครับเหมือนที่ผมบอกถ้าลบไม่เนียนก็นี่ครับถ้าคนขี้เกียจเนี่ยก็ต้องซูมเข้าไปใกล้นี่ครับปุ๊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 บที่ขี้เกียจ <laughs> นี่เรียบร้อย แล้วภาพก็จะหายไป โอ้ยแล้วภาพก็จะหายไป ไม่ใช่กูจะลบ พี เอ็น จี เว้ยเอ้ยไม่ใช่โอ้จะลบภาพไปที่ตัดนั้นครับนี่ครับ <laughs> ผมไปคลิกตรงที่ <laughs> ผมไปคลิกตรงที่ background ก็ลบ background เนี่ยครับอย่าลืมนะครับถ้ากดอะไรเงี้ยก็ต้องคลิกตรงที่เราที่อยากจะลบนะครับอย่าไปคลิกที่ background นะครับคลิกที่ background ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็น พี เอ็น จี เลยเราก็ต้องใส่สีลงไปเหมือนเดิมนะครับปึ๊บให้มันเหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะมาลบปึ๊บหายไปแล้วเห็นไหมครับโอเคเรียบร้อยอ้าว <laughs> มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะผมลบไอ้นั่นไป พี เอ็น จี ครับโอเคมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้าตัดอะไรไม่เนียนก็ยังลบลบลบไปนะครับโอเคเรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือแค่ภาพเอฟเฟกต์นะครับพวกพวก light พวกแสงอะไรเนี่ยครับโอเคมาผมเปิดแล้วเรียบร้อยนี่ครับผมได้โหลด texture มาแล้วนี่ครับพวก texture อะไรต่างๆนะครับสมมติถ้าอยากได้ยังไงอ่ะเออเดี๋ยวผมหาภาพที่มันแจมๆก่อนเออสายฝนนี่ว่ะนี่ครับ Control A ครับก็วางเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมออกแป๊บนึง Fit on screen นะครับไม่ใช่ full screen <laughs> วางไปแล้วเรียบร้อยอ้าว อ๋อลืมเดี๋ยวโอ้ยวันนี้กูเป็นอะไร กูบ้าไปแล้วกด Ctrl A Ctrl C ลืม Copy โอ้นี่นะครับนี่กด Ctrl T เพื่อขยายนะครับกด Shift ลากภาพให้มันเป็นภาพสมดุลนะครับภาพมันจะสมดุลภาพมันจะไม่เบลอๆนะครับถ้าแบบลากไปมั่วซั่วอย่างเงี้ยภาพเบลอๆแน่นอนนะครับเห็นอย่างงี้มันปุ๊บนะภาพมันก็ไม่เบลอๆนะครับ <coughs> โอ้ยนี่ครับ light change นะครับ light change นี่เป็นไงกลางสายฝน เฮ้ยนี่ครับเรียบร้อยไปรอไปแล้วครับกลางสายฝนจะเอามาเป็นพลังพวกเวทมนต์หรือว่าอะไรก็ได้ <coughs> โอ้ยเป็นไรก็ไม่รู้ครับมึนๆโทษ <coughs> เอาอะไรก็ได้แป๊บนึงผมจะเอานี่ละกัน Control A Control C เหมือนเดิมแล้วก็วางหนึ่งใครทักมากด Control T แล้วก็ลากกด Shift กด Shift ไปด้วยนะครับกด Shift ค้างเลยนี่นะปุ๊บเรียบร้อยกด Light Chain เหมือนเดิมปุ๊บงอเป็นไงครับข้าวก็จะออกมาสวยดีนะครับ <laughs> ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่เข้าไปที่ Image ครับแล้วก็ Saturation เข้าไปปุ๊บก็จะกด Ctrl U ก็ได้ Ctrl U ปุ๊บนั่นไงมาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเลยตามที่ชอบนี่เป็นไงครับจะเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ไหน <laughs> นี่เป็นไงครับออกมาสวยนะครับซึ่งมันไม่เข้ากับภาพมากเลย <laughs> โอเคแค่นี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคแค่นี้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย